สวัสดีค่ะ มื้อนี้ย่าก็มาอีกเนาะค่ะเนาะ มาพัฒนาอีกค่ะ มื้อวานนี่พัฒนาอันเลาะศาลาเนาะค่ะเนาะ บัดทีนี้มื้อนี้มาอันพัฒนาอยู่เลาะหลังกุฏินี่ค่ะ เพราะว่ามันรกคักเนาะ ทางนี้ปีกายนี่บ่ได้เข้าค่ะ ทุกๆ ปีก็เฮ็ดนั่นล่ะค่ะ ปีกายนี่บ่ได้เฮ็ดทางนี้นะ ก็เลยมา มาก็สี่คนห้าคนนี่ล่ะค่ะ คือเก่าน่ะ มีแต่ผู้เฒ่าสามสี่คนนี่ล่ะค่ะ เพราะว่าอยากแปลงทางหม่องนี้เนาะค่ะเนาะ แปลงทางหม่องนี้สอดไปทางกุฏิเทิงพุ้นเนาะ
มาใส่นี่สามท่อเนาะแม่
แม่หวาน
ครับ
อวยหน้ามาให้เพิ่นเบิ่งแหน่ เป็นจั่งใดบ่ มีแฮงหรือเมื่อย
สวัสดีค่ะ สู้
มีแฮงบ่ เฮ็ดนำวัดนำวา
มีแฮงอยู่ เมื่อยกำลังพัก
<laughs> มากันห้าคนหกคนค่ะ ก็มีเพิ่นแกมผู้เดียวคือเก่าล่ะ คือมื้อวานนี่ล่ะนี่ เพิ่นพาอัน
เห็นอยู่บ่
ค่ะ เห็นยายประเพ็งกะลุงแมว แล้วกะไอ้หยังล่ะ น้องสาวย่าล่ะผู้หนึ่งล่ะพุ้น เสื้อสีอันส้มๆ พุ้น แล้วกับเอื้อยกับอ้าย สี่ห้าคนนี่ล่ะค่ะ มานำกันนี่ มื้อวานนี่ก็มีแต่กลุ่มนี่ล่ะค่ะ กับกลุ่มน้องอีก มื้อนี้เขาอันยากพัดกันลงมา มื้อใหม่พุ้นล่ะ มาหม้อบุญพุ้นล่ะ จักสิหลายคน อยู่ในอันนี้ล่ะ เจ้าสิเอาเรือบ่ ติ โอ้ย เบิ่งสภาพ เบิ่งสภาพปู่มาแต่หาควาย นี่อยู่นี่แถวนี่
นี่บ่
ควายอันลอยความไปฝั่งพุ้นไปเอาเรือ
เรียนคู่มือคู่มือ
งัวน้อยอยู่หม่องเก่าอยู่บ่
ว่าอะไรออกมาจากตัว
หม่องทางนี้ก็เป็นสระเนาะค่ะเนาะ เป็นสระหลังอันข้างเมรุค่ะ ทางเทิงนี่ก็เป็นอันศาลาพักญาติค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นห้องน้ำเป็นกุฏิเนาะค่ะนะ เฮ็ดยังบ่ได้แล้ว ว่าสิพากันย้ายของจากศาลามาลงมานี่ล่ะค่ะ สีชมพู สีอิหยังหั่น แม่นตัวนี้มัน นั่นล่ะ บ่แม่น อีกตัวหนึ่งแบบกันนี่นะ แบบกันนี่สีชมพู บ่เผาบ่สุมก็บ่ได้เด้อค่ะ มันเป็นป่าเป็นอิหยังแหน่ ฝังมันถมบ่ได้เนาะค่ะเนาะ มันเป็นหมากขี้หินอยู่นี่เลาะ ขี้หินเลาะนี่นะ
เพิ่นบ่อยากให้จูด
คันแม่นเฮากวาดลงนี่แล้วมันดีแล้ว มันยามฝนไปสะลงนี่ แต่ว่าให้ตันน้ำ เพราะว่ามันเป่งน้ำลง
บ่ เอาหาท่อมาวาง
คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ย่านำเด้อค่ะเด้อ